พาไปลองขับ AION V ไหนใครเคยลองขับรถไฟฟ้ามาแล้วบ้าง เรานะ อันเนี้ยครั้งแรก เขาสตาร์ทอยู่นะ ฟังเสียงเครื่องยนต์สิ เงียบมาก แค่เราเปิดรีโมท จะบอกว่าระบบข้างในก็เรียบร้อย auto run เรียบร้อยค่ะ ทั้งระบบแอร์ระบบเครื่อง พร้อมสำหรับการขับเคลื่อนเรียบร้อย แต่ว่าก่อนที่เราจะขึ้นรถ ขอชมรถรอบคันก่อน บอกเลยว่าเขาสวยมาก สวยตั้งแต่หัวยันท้ายเลย ขนาดแม็กยังสวยเลย แม็กดีไซน์ออกมาเป็นรูปตัว Y นะคะ แล้วบอกเลยว่าแบบสวยมาก อันนี้ก็คือในส่วนของด้านท้าย ไม่ได้เปิดท้ายให้ดูนะคะ เพราะว่ามีของอยู่นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราไปขับกันเลยดีกว่าค่ะ มาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง พอเราเข้าไปนั่งนะคะ ทั้งฝั่งของคนขับแล้วก็ผู้โดยสารส่วนหน้า พอเรานั่งที่เบาะปุ๊บ เบาะของเขาจะขยับเข้าไปให้เรา เออ เลิศมากอยู่เด้ ไม่ต้องปรับเบาะเอง แต่เราก็ปรับเพิ่มนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็พร้อมที่จะออกตัว มีปัญหานิดหน่อย ไม่รู้ว่าเกียร์อยู่ตรงไหน แต่ในที่สุดเราก็หากันเจอจ้ะ
สมมติว่าเราจะจอดเรากด P ปุ่มนี้
อืม พีได้เลยเหรอ
ค่ะ นี่
โอเค มีกล้องรอบคัน
ชัดเจนแจ่มแจ้ง
ชัดไหมคะอืม
ชัดเจนมาก
ก็ถือฟอเรียวแท้ได้หรือเปล่า
ได้แล้ว
อืมโอเค
อ๋อมันบ่มีเบรกมือมันบ่พี่ข่อยบ่ได้ปลดเลยเด้นี่
เกียร์เกียร์ดีอยู่ไหนนะ
เกียร์ D
อยู่เนี่ย
ปรับลงงี้ค่ะ
ปรับลงเหรอ
ค่ะ ดึงลงปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็น
อุ้ยอยากขับอ่ะ
D มาแม่นก
เออมาแม่ลองขับหน่อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งลำก่อนเขาจะให้
อืม
โอเค
อืม
โปรดพูด
อุ้ยออย
ขออภัย ฉันฟังไม่ชัด กรุณาพูดอีกรอบ
ออยไฟเลี้ยวอยู่ไหน
นี่บอแม่นก Hello baby
นี่เหรอ
อยู่ค่ะ
อ๋อโอเค โอ้ยแสงก็อ๋ออ๋ออ๋อ
ลดระดับแอร์ให้หน่อย
เอาให้มันหยุดเลี้ยวทำไงอ่าโอเคอ้าวแล้วทำยังไงอ่ะ มันร้องเตือนอะไรอ่ะ อ๋อปลดคาดเข็มขัด
อ๋อบอ
อืม baby ขอโทษนะ baby ขอโทษนะถนัดกับการใช้นั่นเขาแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ถนัดหรอก แต่ว่าเราระวังเพราะว่า
แต่ว่าแม่ตอนเลี้ยวอ่ะ แม่หลงไหม
เสียงอะไรเฮ้อ
ไฟเลี้ยวยังไม่ปิด
อ้าว
ตายหาแล้วไม่หนูจะเลี้ยวไหน เห็นไหมเราจะหลงเนาะเพราะว่าเราไม่ชิน
ใช่
เพราะปกติตรงนี้มันจะเป็นที่ปัดน้ำฝนเราใช่ไหมอืม
ใช่จริงๆเขาจะเป็นเกียร์เนาะตรงนี้
อืม
เพราะมันชินกับอันนี้ไปแล้วอะ
เนี่ย
feeling การขับคือออกตัวได้รวดเร็ว เร่งแซงต่างๆ ตอบสนองทำได้ดีมากๆ ออกที่สำคัญนะ นิ่มมาก สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบมาก จอขนาดใหญ่ ด้านหน้ามี wireless charge ให้ด้วยหนึ่งอัน แล้วก็มีตู้เย็นให้ด้วย ดูเบาะโดยสารก่อนจ้าไม่ได้สบายแค่ข้างหน้า ข้างหลังก็สบายมากด้วย เบาะสามารถปรับเอนนอนได้อย่างสบายเลย
นั่งสบายทัศนวิสัยในการมองแบบดีเยี่ยม อันนี้คนขับรถเราอุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
เหมาะกับรถ
สรุปแล้วเอกฉันท์เลย
เหมาะกับรถอุ้ยออยเหมาะเหมาะเหมาะ
รถคันนี้เหมาะแก่การใช้งานมากๆ
คุณนายมากเลยนั่งข้างหลังอะไฮโซไฮโซอือหืออืมนั่งสบายเนาะ
ชอบสามผ่าน
ชอบแม่